แพนเค้กพากิน
ฮาทุกคน
คน
พบกับช่องแพนเค้กพากินอีกแล้ว วันนี้เราก็จะมากินทุกอย่างที่เป็นของฮาโลวีน แล้ววันนี้เป็นวันฮาโลวีนนะคะทุกคน
ค่ะ ห้านี
วันฮาโลวีน่ จำได้ไหมคะทุกคนที่น้องของแพนเค้กมาถ่ายเมื่อสัปดาห์ตอนนั้นนะคะ ที่กินขนมจีนค่ะ แต่วันนี้เราพาน้องมากินซาลาเปาหน้าผีแล้วก็น้ำเลือด เนี่ย จะมีหน้าผีแตกต่างกันนะคะ แล้วก็มีอันนี้แบบฟัน ออกมานะคะ พวกเรามาชิมกันเลยค่ะ ของทุกอย่างนะคะ ที่เราไปซื้อที่เทเว่นนะคะ ฟันหล่นเลยค่ะทุกคน เดี๋ยวข้าให้ อ้าวได้นิดเดียวเองแล้วเนี่ย อะไรเนี่ยนิดเดียวเองเหรอ นี่ค่ะ ใส่เลย เราจะใส่ตรงนี้เพื่อไม่ให้มันหกนะ เลือดออกมาเต็มเลยค่ะ
ว่า
ว้าว ใส่กินเลยค่ะ เราก็จะมาใส่ของตัวเองด้วยนะคะ ว้ายว้ายหกหก ทึบ ที่ใช่ปะ อ๋อ อร่อยค่ะ เลือดเต็มเลยนะคะ นี่ค่ะไส้หมู สับ ไส้เป็นหมูสับ เลือดใส่หยดใส่มือ ใส่อีกดีกว่า ไปลงไว้ก่อนแหละ
มาให้หนูหน่อยค่ะ
โอ้ย
ขอเอารสเปรี้ยว
พอดีเลย น้ำโค้กก็เปรี้ยว จะไปอยู่นั่น เราจะไป ค่ะที่เราตำมามันดูน่ากลัวและสยองขวัญ เนี่ยค่ะทุกคนน่ากลัวไหมคะ อะไรเปล่าหน้าหมีนี่มันช่างอร่อยเลยไม่ใช่หน้าหมีสิหน้าผี
อร่อย
ของอร่อยได้ ทุกคนคะ เงียบนะคะ เราอะจะแอบขโมยของคนนั้นค่ะ ได้มาแล้ว พาลงหุ่นเองเราจะมาเติมน้ำรสเปรี้ยว โอ้คันหัว แล้วรอก่อนนะคะไว้หนาว
รสหมู
ออกแล้วค่ะ อ้าว
ขอลองชิมน้ำแดงได้ไหมคะ
จัดให้เลยค่ะ ฉีดยา โอ้ยโอ้ยยากที่สุดเลย เจ้ามนุษย์เอาเลือดข้าไปกินจะได้เป็นผีเหมือนข้าอย่า นะฮ่าฮ่าเลือดข้านี่มันดีมาก
อร่อยที่แป๊บเลย
โอ้ยโอ้ยอะไรเนี่ย
มันคือคัด อร่อย
เสียเอาเรื่องของว่าจะเข้ากันหรือไม่ เข้ากันหรือว่าไม่ ให้ทาย กินเลยนะคะ เหรอ มันไม่ได้รู้สึกรสชาติง่ายเรารู้สึกกันดิฉัน
กูรสชาติค่ะ ให้หนูด้วยนะคะ
ทำไมต้องรสชาติ เข้ากันอยู่นะ
อร่อยมากเลยค่ะทุกคน
ซาลาเปาเนี่ยกินหมดทุกคนเลย ไม่เปลี่ยนเข็มฉีดยาเลยดีกว่า
เพราะเราชอบกินซาลาเปาด้วย
หวานเจี๊ยบ
หวานเจี๊ยบเลยค่ะ
อันต่อไป
อร่อยมากเลยค่ะ
เป็นหน้าผีอีกแล้วนะคะแต่อันที่เรากินอันแรกมันคือหน้าฟันค่ะ วายวาย ฟันหล่น เติมเลือดสักหน่อยแบบเนี้ยไม่แซ่บโอ้ยไม่อร่อย
เอาเลือดให้ได้ไหม
เดี๋ยวเอาให้จ้ะ เดี๋ยวให้ชานี่ก่อน
กายไม่มีหน้า
ฮ่าฮ่าฮ่า ฉีดเลย จะฉีดให้นี่เป็นไส้เลือด ลองชิมดู อ้าว
อร่อย
เราจะเอาเลือดนี้เนี่ยในสลิงนี้มาฉีดตรงกลางนี้แล้วมันจะอร่อย ก็ตรงนี้เอง แต่ก็ไม่เป็นไรแค่นี้ก็อร่อยสุด โอ้ว่าเนาะ เจ้าจะกินเลือดกับข้าด้วยใช่ไหม กระเด็นใส่ตาค่ะ
ขอกินฉีดปาก
นี่ค่ะทุกคน อุ้ยเจ้าแมลงวันอย่ามาตอมนะ เดี๋ยวจะมากินกันยักษ์ใหญ่เลยนะ one two three go อ๋อ
หรอ คะ ถ้าจะหายใจไม่ออก
กินคำเด็กกันมาแล้วค่ะ คลิปนี้พวกเราก็แค่สร้างความบันเทิงนะคะ พวกเราทำคลิปกินอะไรก็แนะนำกันเลยนะคะ
สำหรับคลิปนี้
คลิปนี้ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไล
ลืมไลค์
ค์แล้วกดติดตามแล้วกดกระดิ่งด้วยนะคะ
กด ตาม ตุ้ง
บ๊ายบาย
ตุ้ง